สวัสดีครับ นี่ช่วงบ่าย นี่เราวางท่อเสร็จแล้วครับ นี่ ด้านนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วละ ก็ เสร็จแล้วข้างหนึ่ง เหลืออีกข้างหนึ่งครับ แล้วก็ลอก ปิด นี่ เอาเนียนๆเลย บอม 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 เนี่ย ไม่ได้ยินอีก ใส่เสร็จแล้วยาปูนแห้งแล้วก็ เอาดินใส่เลย นี่ครับ เราจะขุดแบบพอดีพอดีเลย ท่อ 40 เซน ตรงเป๊ะเลย ถ้าไม่ตรงมันก็เบี้ยวครับ แค่นั้นแหละ มีสองอย่าง อากาศช่วงบ่ายๆ ดูการทำงานของเสี่ยบอม ดีนะ เป็นดินทราย มันเข้าดีอยู่ มันเข้าดีกว่าใส่ทรายนะ ใส่ทรายถ้ายาปูนไม่ได้นี่ ไหลเข้า อย่างดีเลยแหละ ถ้าใส่ทรายนี่ปูนต้องยาให้มันยานอกยาในนะ กันทรายไหลเข้า แต่ถ้าเป็นดินมันก็ อยู่ได้นานอยู่ แต่ถ้าเป็นดินทรายอย่างนี้ มันก็ใช้ได้ดี มันแน่นเร็ว ใส่เสร็จเราจะเอารถแม็คโครนี่แหละเหยียบสักสองสามรอบ ดีกว่าใช้เครื่องตบนะ เพราะว่ารถเราก็หนักตั้ง 3 ตัน เอาไปก่อนแล้วค่อยแต่งทีหลัง พิกัดเราอยู่บ้านขวาวเหมือนเดิมครับ ขวาวจะแกโกน ใส่ไปแล้ว 30 กว่าท่อนครับ ใส่ไปแล้วนี่ประมาณ 40 นะ เกือบ 40 ท่อนเนาะ เลย เราเริ่มขุดอีกข้างแล้ว เดี๋ยวได้ครึ่งหนึ่ง ได้สักประมาณนี้ค่อยไปยกบ่อมาใส่ก่อนเลย คนครับ ที่ตรงนี้นี่น่าจะอยู่ประมาณ 3 วันนะ ลอกทั้งเคลียร์พื้นที่พร้อมเทเลยนี่น่าจะ 3 วัน ก็ใส่ได้ตรงอยู่ครับ ขุดได้ตรงอยู่ ขุดได้ตรงนี่ก็ใส่ได้ดีนะ เดี๋ยวเจาะบ่อพักก่อน ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ